ถึงได้สู้ผอมอย่างนี้
มหาบพิตรกลับมาแล้วหรือ เรามีทุกข์หนักอันเรียกว่าความรักเกิดขึ้นในใจ จึงเป็นดังนี้มหาบพิตร
เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงสอบถามสาเหตุที่กระทำต่อผู้ทรงศีลก็ได้รับคำตอบอันสะเทือนใจยิ่ง
เรื่องทั้งหมดเป็นความจริง
ความไม่ประมาท
เราไม่สามารถพูดเท็จได้
ที่แท้เนี่ยความเจ็บปวดของอาจารย์เนี่ยเกิดเพราะหลงรักพระนางมุทุลักขณานี่เอง
เป็นยอดแห่งกุศลธรรมทั้งปวง เป็นที่ประชุมรวมลงแห่งธรรมทั้งหลาย
เป็นเช่นนั้นมหาบพิตรจะลงโทษเช่นไรก็ได้อาจารย์ก็ยอมสิ้น
ดุจรอยเท้าของสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หามีโทสานุโทษใดสำหรับท่านไม่
ในพื้นชมพูทวีปทั้งสิ้น
โธ่
ที่ย่อมประชุม
เอ้ย พระฤาษีผู้ทรงคุณวิเศษบัดนี้ร่ำหาสตรีเสียแล้วเราต้องช่วยท่านให้ได้
รวมลงในรอยเท้าช้าง ใครก็ตาม ที่มีความไม่ประมาทอยู่ในใจ
อืมต้องช่วยท่านให้ได้
ความคิด
พระเจ้าพรหมทัตนำเรื่องราวทุกข์ใจของพระฤาษีมาปรึกษากับพระนางมุทุลักขณาพระมเหสี
และการกระทำของบุคคลนั้น ก็จะถูกต้องร่องรอยในธรรม ของพระอริยเจ้าทั้งหลาย
รู้ไหมพระฤาษีเนี่ยกำลังทุกข์ใจกับความรักที่มีต่อเธอ
หากเรา มีความไม่ประมาท
จนมิอาจรวบรวมสมาธิได้ดังเคยพี่เนี่ยคิดอุบายที่จะทำให้ท่านกลับมาดังเช่นเดิมได้แล้ว
ฝังลึกอยู่ในใจแล้ว เราก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า
แต่อยู่ที่น้องหญิงเนี่ยจะช่วยหรือเปล่า
ชีวิตของเราก็จะสมบูรณ์
เพราะน้องแท้ๆที่ไม่ระวังตนให้ดีทำให้ตบะท่านเสื่อมไปเสด็จพี่บอกมาเถอะว่าจะให้น้องช่วยอย่างไรน้องยินดีทำถวายทุกอย่างเพคะ
บริบูรณ์ได้อย่างแท้จริง ซึ่งความไม่ประมาทที่แท้จริงนั้น ก็คือการ มีสติ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตลอดเวลา ใจหยุดนิ่งอยู่กลางธรรมะ
วันต่อมาสองพระองค์ก็ทำตามแผนที่วางไว้คือนิมนต์พระฤาษีมาเพื่อรับตัวพระมเหสีไปอยู่ด้วยกัน
กลางพระรัตนตรัย หากทำได้อย่างนี้ เราก็จะได้ชื่อว่า
ฟังพี่นะมุทุลักขณา
เป็นผู้มีชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาท
น้องนี่ต้องทำตามแผนการของเราให้ดีเพื่อคืนสติให้ท่านอาจารย์ไปเถอะท่านมารออยู่แล้ว
เป็นชีวิตที่ปลอดภัย และก็มีชัยชนะอย่างแท้จริง
ในที่สุดความรักของเราก็สมหวังน้องหญิงของพี่
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระเจ้าพรหมทัตถวายพระมเหสีแก่พระดาบสเป็นการลับเฉพาะทั้งยังถวายบ้านหลังเล็กๆให้ที่ริมกำแพงวัง
ตรัสไว้ ในสัมมาทิฏฐิสูตรว่า บุคคลในโลกนี้ ตั้งใจไว้ชอบ
ไปกันเถิดน้องหญิงน้องนางที่รักของข้าไปครองเรือนกันพี่จะทำให้เจ้ามีความสุขที่สุด
กล่าววาจาชอบ ทำการงานชอบด้วยกาย
สงสารจัง
ผู้มีการสดับมาก
แต่เราต้องทำเพื่อให้ท่านฤาษีกลับมาเหมือนเดิมให้ได้
คำนวณไว้มาก ในอันมีประมาณน้อย ในมนุษยโลกนี้
โอ้ยนี่บ้านหรือรังหนูเนี่ย
บุคคลนั้น เป็นผู้มีปัญญา
สกปรกอย่างนี้น้องอยู่ไม่ได้หรอกนะคะ
เมื่อตายไป
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่จะทำความสะอาดให้เอี่ยมเลยจ้า
ย่อมเข้าถึงสวรรค์
งั้นก็เร็วๆสิคะ
หนทางไปสู่สุคติโลกสวรรค์
น้องอยากพักผ่อนเหนียวตัวไปหมดแล้วเนี่ยอยากล้างตัวด้วย
ต้องเริ่มต้นด้วยความคิด
จ้าจ้าจ้าพี่จะยกน้ำไปให้เดี๋ยวนี้แหละจ้า
คำพูด และการกระทำ ที่ถูกต้องดีงาม
เมื่อทำความสะอาดเรือนเสร็จพระฤาษีก็ถูกใช้ให้ไปขนเครื่องเรือนมาจากพระราชวังอีก
คือ มีสัมมาทิฏฐิพื้นฐานไว้ก่อน กายวาจาใจต้องสะอาดบริสุทธิ์
โอ้ยขนมาตั้งสามรอบละไม่หมดสักที
เพราะสวรรค์มีวิญญาณอัน
เฮ้ยเหนื่อย
มีความละเอียดและประณีต
แต่เพื่อความรักของเรา ทำได้
ใจของบุคคลผู้ปรารถนาส ก็ต้องละเอียด
ท่านฤาษีทำอะไรเนี่ย
ประณีตตามไปด้วย
อันเนี้ยน่ะเหรอ ที่เขาเรียกว่าปฏิบัติธรรม
อีกทั้งต้องสั่งสมบุญเอาไว้มาก
ช่างน่าขันยิ่งนัก
เห็นแล้วหดหู่ใจเนี่ย
ๆบุญ จะเป็นเครื่องอำนวยความสุข
พระฤาษีคนเดิมหายไปไหนกันเนี่ยเจ้าพวกนี้มันจะวิจารณ์เราไปถึงไหนเนี่ย
ความสำเร็จมาสู่ชีวิต
เฮ้ย
ส่งผลให้เราได้ไปสู่สุคติ
รีบขนดีกว่าขี้เกียจจะได้ยิน
พระฤาษีทำงานรับใช้พระนางมุทุลักขณาตั้งแต่เช้าจนตะวันใกล้อัสดง
โลกสวรรค์ โดยไม่ยาก แม้จะสั่งสมบุญในช่วงสั้นๆในโลกมนุษย์ แต่การเสวยผลบุญในสวรรค์
โอ้ หลังจะหักเตียงนอนน้องหญิงนี่หนักจริงๆ
มีความยาวนานมากกว่า
โอ้ยทั้งหนักทั้งเหนื่อย
สำหรับวันนี้
แต่ไม่เป็นไร เราต้องทนไว้
เรายังคงมารับฟัง
ใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวก็ถึงเวลาแห่งความสุขของเราแล้ว
เรื่องราวในอดีตชาติ ของมหาวาสิกาวิสาขากันต่อ
เมื่อตะวันตกดิน พระดาบสก็ถูกไล่ไปอาบน้ำชำระกายให้สะอาดเหมือนมารดาบังคับบุตรน้อยซึ่งท่านก็ทำตามโดยง่าย
จ้ะ ในพระไตรปิฎก ได้กล่าวเอาไว้ว่า ขณะนี้ มหาวาสิกาวิสาขา
น้องหญิงพี่อาบน้ำเสร็จแล้วถึงเวลาของเราหรือยังจ๊ะมามา
ได้ไปบังเกิดเป็นเทพนารี ในสวรรค์ชั้นนิมมานารดี
ถึงตอนนี้แล้วท่านยังไม่รู้ตัวอีกหรือขอให้พระคุณเจ้าดูตัวเองใหม่ให้ชัดสิว่ายังเป็นนักบวชอยู่หรือไม่
เป็นอัครมเหสี ของท้าวสนิมิตะเทวราช ด้วยความที่ได้สั่งสมบุญไว้อย่างดีแล้ว
เมื่อพระนางมุทุลักขณาเตือนให้รู้ฐานะ
เพราะฉะนั้น
พระฤาษีก็มีสติพิจารณาก้มลงมองร่างกายของตัวเอง
ท่านจะเจริญในธรรมยิ่งยิ่งไป เขาได้เป็นพระอริยบุคคล
บัดนี้
ชั้นโสดาบัน
มิเหลือคุณสมบัติของนักบวชอยู่เลย
เป็นนักสร้างบารมี
แต่เป็นร่างกายที่ตรากตรำทำงานมาทั้งวันและจิตใจที่เต็มไปด้วยราคะ
ที่ไม่หวาดหวั่นในสังสารวัฏ และในแต่ละภพชาติที่ผ่านมา
โอ้
ท่าน
เราเนาะสู้เพียรภาวนามานานปีกลับพ่ายแพ้ต่อกามราคะยอมทำทุกอย่างดังเสียสติไม่กลัวราชอาญาไม่อายต่อคำครหาไม่หวั่นเกรงนรกอเวจีเลยเนาะ
ไม่เคยประสบ ความยากลำบาก หรือตกอับในชีวิตเลย เพราะได้ดำเนินชีวิต บนเส้นทางที่ถูกต้อง ดีงามมาตลอด
เมื่อพระฤาษีรู้สึกดีชอบจึงรีบขออภัยต่อพระนางมุทุลักขณาจากนั้นก็รีบเข้าเฝ้าและถวายพระมเหสีคืนต่อพระเจ้าพรหมทัต
ดังนั้น พระท่านได้บรรลุอริยธรรมเบื้องต้นแล้ว ตามปกติ ของบุคคลทั่วไป จะต้องลงมาเกิดในโลกมนุษย์อีก อย่างมากก็ไม่เกินสิบชาติ
พระโพธิสัตว์เจ้ากำหนดสติวางจิตเป็นสมาธิญาณอภิญญาก็กลับคืนมาดังเดิม
แต่ท่านยังไม่ลงมาเกิดในโลกมนุษย์อีก เพราะ บุญในตัวของท่านน่ะมีมาก
เมื่อแสดงธรรมถวายเป็นอเนกปริยายแล้วพระฤาษีก็เหาะกลับยังป่าหิมพานต์เจริญภาวนาไปจนสิ้นอายุไขในโลกมนุษย์แล้วจุติยังพรหมโลกด้วยกุศลธรรม
จะเสวยทิพยสมบัติอันยาวนาน ในเทวโลกชั้นต่างๆอย่างเดียว ซึ่งมีเพียงผู้มีบุญมากของท่านเท่านั้น ที่ทำได้อย่างนี้ จากนั้นก็จะทำฌานให้เกิดขึ้น
เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาด้วยชาดกนี้จบลงภิกษุหนุ่มผู้หลงไหลในกามกิเลสก็บรรลุธรรมหลุดพ้นความทุกข์ณที่นั้น
จะได้สำเร็จเป็นพระ อนาคามีบุคคล แล้วก็ไปบังเกิดในพรหมโลก ท่านจะไปทำพระนิพพานให้แจ้ง ในพรหมโลกโน้น
ในพุทธกาลสมัยพระเจ้าพรหมทัตกำเนิดเป็นพระอานนท์
ภพชาติในอดีตของท่าน ที่หลวงพ่ออยากจะเล่าให้พวกเราได้รับฟังกัน
พระนางมุทุลักขณากำเนิดเป็นพระอุบลวรรณาเถรีพระฤาษีเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า
ในวันนี้ เรื่องก็มีอยู่ว่า ท่าน บังเกิดเป็นพระธิดา
เอกาอิจฉาปุเรอาสิอลัตธา
ของพระเจ้ากรุงพาราณสี เป็นผู้มีรูปโฉมงดงามกว่าใคร
มุทุลักกขนัง ยะโตสัทธา
ในชมพูทวีป
อาลารักขังอิจฉาอิจฉัง
อีกทั้งเป็นผู้มีปัญญาฉลาด
วิชายะถะ
หลักแหลมมาก
ครั้งก่อน
พระประยุรญาติ
ยังไม่ได้พระนางมุทุลักขณา
ขนานพระนามว่าสุเมธา
ความปรารถนามีอย่างเดียว
หมายถึงผู้ที่มีปัญญาดี
ครั้นได้พระนางผู้มีเนตรสวยงามเข้ากลับยิ่งปรารถนา
ทางด้านพระเจ้าพรหมทัต ก็มีพระโอรส นามว่า สุรุจิกุมาร เมื่อทั้งสองพระองค์เจริญเติบโตเป็นหนุ่มสาวแล้ว พระราชบิดาของทั้งสองฝ่าย ก็มีพระประสงค์ จะให้อภิเษกสมรสกัน พระเจ้าพรหมทัต ทรงประทานบรรณาการเป็นอันมาก ส่งพวกอำมาตย์ไป เพื่อต้องการพระนางสุเมธา มาอภิเษกเป็นอัครมเหสี ของพระโอรส ขณะที่พวกอำมาตย์ยังมาไม่ถึง พระเจ้าพาราณสี ตรัสถามพระเทวีว่า นางสุเมธา อะไรหนอ เป็นทุกข์อย่างยิ่งของมาตุคาม พระเทวีกราบทูลว่า ข้าแต่ทูลกระหม่อม ความหึงหญิงที่ร่วมสามี เป็นความทุกข์ของมาตุคามเจ้าค่ะ รับทราบอย่างนี้แล้ว ด้วยความรักในพระธิดา จึงตั้งพระทัยที่จะช่วย เปลื้องพระธิดาสุเมธาจากทุกข์นั้น ทรงประสงค์จะให้พระธิดา เป็นมเหสีคนเดียวของพระเจ้าสุรุจิ พอพวกอำมาตย์พากันมาถึง พระเจ้าพาราณสี จึงทรงต่อรองกับพวกอำมาตย์ว่า พระองค์ประสงค์ที่จะให้พระธิดา แก่ผู้ที่จะครองนางผู้เดียวเท่านั้น หากสุรุจิราชกุมาร ปรารถนาพระธิดาของเรา ก็ต้องอภิเษกกับนางเพียงผู้เดียว ฝ่ายอำมาตย์ได้ส่งข่าวกลับไปทูลให้พระเจ้าพรหมทัตทราบ พระราชาตรัสว่า ราชสมบัติของเราน่ะใหญ่หลวง มิถิลานคร มีอาณาเขตถึงเจ็ดโยชน์ กำหนดแห่งชัยชนะที่พระองค์ได้รับ ก็กว้างขวางถึงสามร้อยโยชน์ อย่างต่ำสุดควรจะได้สตรี หนึ่งหมื่นหกพันนาง จึงไม่ยอมรับคำต่อรองของพระเจ้าพาราณสี แต่พระกุมารสุรุจิ เพียงได้สดับรูปสมบัติของพระนางสุเมธา ก็ปรารถนาอยากจะได้นางน่ะ มาเป็นคู่ครองเพียงคนเดียว จึงบอกพระราชบิดามารดาว่า จะครองนางผู้เดียวเท่านั้น โปรดเชิญนางมาเถิด พระราชบิดาก็ไม่ทรงขัดพระทัยของพระกุมาร ทรงส่งทูตแปลนเชิญพระนางมา พร้อมด้วยบริวารขบวนใหญ่ แล้วทรงอภิเษกพระนาง ให้เป็นมเหสีของพระกุมาร พระนางสุเมธา ทรงครองรักกับสุรุจิราชกุมาร ตลอดหนึ่งหมื่นปี แต่ก็ยังไม่ทรงให้กำเนิดพระโอรส หรือพระธิดาเลย ต่อมาชาวเมือง ประชุมกันในท้อง